สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกฟารีดานะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ นี่นะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะ สองสี สีละแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุม เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับมาค่ะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งพับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไป นี่ค่ะ นะคะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะแปดเส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมาค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นนะคะสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้นะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายนะคะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามนะคะ นะคะ ดึงมาแบบนี้ รวบเข้ามาให้กระชับนะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้เลย นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้จับขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ นับหนึ่ง สอง สามนะ พาดข้ามสามเส้นนะคะ จับพาดข้ามสามเส้นมา นี่ค่ะ จับพาดข้ามสามเส้น พาดข้ามสามเส้นค่ะ พาดข้ามสามเส้นมา เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี้นะคะ เส้นนี้ค่ะ จับพาดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ จับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามมานะคะ ได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงขึ้นมาให้กระชับเลยค่ะ นะคะแบบนี้ เดี๋ยวเราก็สอดลอดสามเส้นไป นะคะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ แบบนี้เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นมานะพับมาด้านหลังนะคะหนึ่งครั้งนะ แล้วก็พับมาด้านหลังหนึ่งครั้งสอดเข้าไป นี่ค่ะ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ นี่ค่ะ นะคะเส้นสุดท้ายค่ะ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ สอดลงไปในรูด้านในนี้ค่ะ นะคะมาแบบนี้ พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะสอดลอดสามเส้นไป นะคะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาวสามสิบเซนติเมตรนะคะสองสีนะสีละแปดเส้นนะคะที่เราตัดเตรียมไว้นี่นะ เราก็จับมานะคะเอาสีขาวไว้ด้านล่างนะคะ สีม่วงไว้ด้านบนจับปลายริบบิ้นให้เสมอกันค่ะ นี่นะคะสอดเข้าไป นะสอดเข้าไปให้สุดเลยค่ะ นี่ค่ะได้แบบนี้นะคะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมานะคะแบบนี้นะ บิดมานะคะบิดเป็นกลวยมาแบบนี้ บิดเป็นกลวยนะคะคว่ำแบบนี้นะคะแล้วเราก็สอด ริบบิ้นนะคะเข้าด้านในเนี่ยค่ะด้านหน้าเส้นนะคะ ด้านหน้าเส้นสีม่วงนี่ค่ะแล้วก็สอดลงมาลงนี้ นะคะ นะ บิดมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะแล้วเราก็ดึงลงไป แบบนี้ เส้นถัดมาค่ะจับขึ้นไปด้านบนค่ะ บิดโค้งลงมาแบบนี้นะคะนี่นะโค้งลงมาแบบนี้นะจับสอดหน้าเส้นของตัวเองนี่ค่ะนี่ค่ะจับสอดลงไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็สอดลงไปในของกลีบนี้ นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ นะคะเราสอดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เราก็จับเปิดเส้นนี้ออกมาค่ะ เวลาเราจะทำกลีบนี้นะคะเราดึงลงมาก่อนนะคะดึงเส้นลงมานะคะพับขึ้นด้านบนค่ะนะคะพับลงมาทำเหมือนกลีบบัวนะคะในขั้นตอนนี้นะนะคะ บิดกลวยมาแบบนี้ สอดลงมาในรูนี้ค่ะ นะคะ นะคะเราก็จะได้กลีบแบบนี้นะ นะพอเราจะทำนะคะกลีบถัดมาเราดึงลงมานิดนึงค่ะ พับลงมานี่ค่ะบิดมาแบบนี้ นี่ค่ะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะพอสอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราก็พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เราก็เปิดริบบิ้นออกมา พับมาด้านหลังค่ะ เราก็พับมาด้านหลังนะคะ บิดเป็นกลวยนะคะ คว่ำแบบนี้นะ สอดลงไป นะคะดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้เราก็พับสอดกลับขึ้นด้านบนค่ะ นะคะ พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกฟารีดานะคะ สวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ